ทาง วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็เป็นหน่วยงานวิชาชีพของวิศวกรที่ ออกมาให้ความเห็นในมาตรฐานของการก่อสร้างต่างๆในหลาย ๆ กรณีเนี่ยนะครับ เมื่อวานทางอุปนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยรองศาสตราจารย์สิริวัฒน์ชัยชนะท่านก็ได้เดินทางเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุไฟไหม้บ้านพังถล่มที่หมู่บ้านกฤษดานคร 31 นะครับ โดยบอกว่าวันนี้คงจะตรวจสอบอะไรมากไม่ได้เนื่องจากสภาพอาคารพังทลายลงมาหมดแล้ว ต้องไปหาข้อมูลแบบแปลนการก่อสร้างอาคารว่ามีจุดใดที่เป็นสาเหตุที่ทำให้อาคารถล่มลงมา เบื้องต้นก็ได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขอแปลนบ้านเพื่อนำไปถอดบทเรียนไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นในอนาคตนะครับ และยังไม่สามารถระบุว่ามีการต่อเติมอาคารตามที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตหรือไม่ต้องดูแปลนก่อน นะโดยรองศาสตราจารย์สิริวัฒน์บอกว่าอาคารแห่งนี้ก่อสร้างในช่วงปี 54 ถึง 55 ในช่วงนั้นเนี่ยมีเทคโนโลยีการก่อสร้างที่ใช้วัสดุที่ดีทนต่อไฟอยู่แล้ว ก็จึงต้องขอดูสภาพแวดล้อมรอบข้าง โดยขนาดของพื้นที่เองก็มีส่วนเกี่ยวข้องหากพื้นที่แคบจะทำให้อาคาร อมความร้อนมากกว่าอาคารที่อยู่ในพื้นที่กว้าง พื้นที่โล่งกว้างจะทำให้ความร้อนกระจายตัวได้มากกว่า ขณะเดียวกันวัสดุสิ่งของที่อยู่ภายในบ้านเช่นกระดาษพลาสติกต่างๆรวมถึงวัตถุไวไฟก็จะเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้อุณหภูมิสูง ได้ถึง 900 ถึง 1,000 องศา ซึ่งจากปกติวัสดุก่อสร้างจะทนความร้อนได้ 300 ถึง 600 องศา ตรงส่วนนี้ทำให้โครงสร้างอาคารเกิดรอยร้าวมีการแยกตัวออกจากกัน ความร้อนจึงเข้าไปในช่องว่างทำให้เหล็กเปลี่ยนรูปร่างหรือเปลี่ยนสภาพ ยื้อกันระหว่างจุดที่แข็งแรงของตัวบ้านกับจุดที่อ่อนแอเป็นสาเหตุที่ทำให้อาคารถล่มลงมา ยืนยันว่าอาคารที่มีอายุประมาณ 10 ปีนั้นเนี่ยถือว่ายังไม่เสื่อมสภาพ หากก่อสร้างอย่างถูกต้องจะอยู่ได้ถึง 30 ถึง 50 ปีนะครับ ส่วนประเด็นที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาคารที่เกิดเหตุเสามีขนาดเล็กกว่าคานนั้น อาจารย์ว่าเป็นเรื่องปกติ เนื่องจากคานจะต้องรับน้ำหนักมากกว่าเสาสำหรับประเด็นการฉีดน้ำดับเพลิงก็ยืนยันว่าจะไม่ส่งผลให้อาคารถล่มลงมาเพราะปูนไม่ดูดซับน้ำนะครับ ส่วนการเปลี่ยนแปลงประเภทการใช้ประโยชน์ของอาคารจากที่อยู่อาศัยเป็นที่เก็บของ หากไม่มีการแจ้งเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ก็ถือว่าผิดกฎหมาย ซึ่งก็ต้องตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ คือนั้นก็เป็น